มาดูกันนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องป้องกันการกันเหงื่อกันละอองฝนหรือเปล่าแต่เผอิญตอนนี้ฉีดมาแล้วไม่สะดวกเอาน้ำราดหัวตัวเองเดี๋ยวจะเปรียบเสมือนว่าตรงนี้เป็นหนังศีรษะแล้วกันนะครับ นะครับฉีดแค่นี้มันก็ปกปิดไปเลยหนังศีรษะใครที่มีผมบางผมแหว่งอะไรก็ฉีดก็ปกปิดได้ หอมๆเย็นๆยูคาลิปตัสนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ใช้ชีวิตตรงนี้แป๊บนึงปล่อยให้มันแห้งเดี๋ยวเราลองจะเอาน้ำไปราดดูว่ามันกันน้ำแบบไหนนะครับ นี่นะครับแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำราดลงไปดูดูว่ามันป้องกันเหงื่อป้องกันละอองฝนยังไงนะครับอ่ะสมมตินะนี่นะ นี่ ไม่ย้อยนะครับวิธีการทำความสะอาด วิธีการทำความสะอาดง่ายๆสมมติว่าอันนี้คือ แชมพูสระผม ตักแค่นี้นะครับตัวสีที่ปกปิดก็จะออกเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่ ปกปิดนะมันเป็นตัวเซรั่มที่บำรุงรากผมที่มีอยู่ให้แข็งแรงลดอาการหลุดร่วงได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่า ทั้งบำรุงและปกปิดในขวดเดียวกันก็ทำความสะอาดก็แค่สระผมง่ายๆแค่นี้เอง